กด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 แค่นี้นะแค่นี้อุ้ยตัวใหญ่ขึ้นนั่นใหญ่ขึ้นน้ำเลยลองกี้หมาเห่าเลยหมาเห่าเลยเฝ้าทั้งวันจนได้มายี่สกนี่ตัวนี้ไซส์5ไซส์6คืนเดียวปลาอย่างเยอะนะเดี๋ยวแม็กจะพาเราออกไปนะครับเมื่อวานเราก็อยู่ฝั่งนู้นเราอยู่ฝั่งนู้นไปแล้วนะครับที่เราได้ ยี่สกมา2ตัวแต่เป็นยี่สกไซส์ใหญ่เนาะแต่ตัวนี้ถือว่าโอเคถือว่า happy แล้วนะครับแต่เฝ้านานอยู่เหมือนกันเพราะปลาใหญ่อะส่วนมากมันอยู่ข้างนอกเดี๋ยวแม็กวันนี้พาไป หาฝูงปลานะจะหาเนินที่ปลามันอยู่นะครับเนื่องจากว่าเราตอนเราตกอยู่หน้าดินเมื่อวานน่ะเห็นปลามันขึ้นไกลมากบางคนก็พายเรือออกไปหย่อนเหยื่อเลยนะครับแต่วันนี้เราจะไปกับแม็กแม็กเป็นไต่อยู่ที่นะครับก็ปกติก็เหยื่อปลอมนะครับแต่ว่าตอนนี้เหยื่อปลอมมันไม่ปกติเท่าไหร่แล้วนะครับก็จะเป็น งานหน้าดินเราออกไปเร็วนี้เรา Racing Comp ไปแค่5คันพอ 4-5 คันเนื่องจากเราตกบนเรือนะครับเราจะหาจุดที่ปลามันขึ้นอยู่เนี่ยแม็กจะพาเราไปเนี่ยอ่างบางพระนี่แหละเนี่ยอยู่ที่บางแสนไม่ไกลเลยนะครับวันนี้ก็เอาโมเคน 13.5 มานะจะพายตามแม็กไปวันนี้ที่นี่ห้ามใช้เครื่องนะครับแม็กก็เลยมีมอเตอร์ไกด์ส่วนเรานี่พาย 13.5 ฟรีๆไป อ๋อปลาขึ้นเลยเหรอ แล้วตีไม่ถึงอ่ะ ฮะ
ข้ามสันเขื่อน
ข้ามสันเขื่อนนี่คือไกลไป
ไกลไป
ไม้ต่อไปนะ เนี่ยเราทำไมต้องมากับไตครับเพราะเราไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นยังไงแต่เราจะรู้เมื่อผ่านวันหนึ่งไป ตีไม่ไกลใช่ไหม
ครับ
มาซ้ายหน่อย
สวยพี่
สวยงามเม็ดนี้
สวยเลย
สวยงาม
หมายนี้เป็นไง
ก็ มันจะมีแต่ยี่สกนะพี่ <laughs> ส่วนใหญ่เลย
อ่า
ก็ พวกกระโห้นี่นานๆจะเข้า
อืม
แล้วมันจะมีฝูงไว้หวายแต่มัน ช่วงนี้น้ำมันยังเยอะอยู่ครับเข้ามาช้าปีที่แล้วมันเข้าอยู่ครับพวกสวายใหญ่
ก็ต้องรอลุ้นต่อไป
ได้ไซส์ไหน
ยี่สกส่วนมากจะเป็นไซส์7 โล8 โล9 โลเงี้ยพี่ส่วนใหญ่
อืม
ได้ยี่สกใหญ่สุดกิโลครับ
ยืนพื้น อื้อหือ
เรียบร้อย อ๋อนี่ตีไกลไม่ได้เนอะ
น่า
ฮะ
ถ้ามันเลยไปมันจะ
อ๋อมันเป็นดอนเหรอเฮ้ยมันข้ามอ๋อ เข้าใจแล้วมันเป็นเนินขึ้นมาแล้วเราก็ตีแล้วมันก็ติดแล้วเมื่อกี้ก็ติดเนินแล้วก็เด้งขึ้นมา อุ้ยข้างล่าง อันสันเขื่อนแต่เมื่อกี้มันรู้สึกไม่ใช่สันเขื่อนนะ มันคือตะข่าย
ไข่
ข่ายเก่านี่เราอยู่ลงไปในดงตะข่ายเลยมั้งเนี่ย คนวางข่ายนะ
ใช่
บางพระนี่คือแหล่งทำมาหากินของคนเลยนะครับเนี่ย จริงว่า นั่งอยู่บนหินเลยอ่ะ เฮ้ย ย้อนอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้า ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะไหนวะโอ้โหลากแวดเลย ลากแวดไม่สู้ เอ้า ไอ้นี่เราไม่ได้คุยกันไว้นี่หว่าแม็ก
พี่โศกส่วนมากจะเป็นไซส์7 โล8 โล9 โล
ไอ้ที่เราคุยกันมันไม่ใช่นี่นี่หว่า ฮะ ว่าทำไมวัดไม่โดนเฮ้ยไอ้ที่เราคุยมัน9 โลไม่ใช่9 ขีดนะ
โอเค
ใช่ป่ะแม็ก ไอ้ที่เราคุย9 โลป่ะไซส์ที่เราได้กันอะ
9 โลพี่9
ฮะเดี๋ยวก่อนถามความจริงจากใจก่อน
เล็กสุด
ตั้งแต่ทำมา
ผมก็คิดว่าย้อนแล้ว
เมื่อกี้หมุนมานี่สะเทือนใจอะ ฮะ
<laughs> เห็นออกแวะที่ใจชื้นแล้วเมื่อกี้
นะแล้วพอขึ้นมาไหม
แต่เป็นตะเพียนก็จะดีใจกว่านี้อยู่พี่
โอ้โหตัวใหญ่อยู่นะตะเพียนเนี่ยโอ้โห ไอ้ที่เรามาหามัน9 โลนะเราตกลงที่เราโม้กันไว้อะอย่างตัวเมื่อวานที่พี่ตกได้บนที่เขาตกหน้าดินกันอะ แต่นี่มัน9 ขีดนะ อย่างน้อยเราก็มีเรื่องราวนะครับ9 ขีด
9
9 ขีด 9 ขีด ใครว่าไม่กิน เบ็ด13เต็มปาก เหมอ ดูขนาดนี้ อ่ะดู ระยะนี้เป็นไง
สวยพี่สวย
ไม่เกินนะ
ครับ
โอ้ยตีใกล้งี้นี่เอาปังไผ่เขียวเลี้ยงเลยดีกว่าถ้าตีใกล้ขนาดนี้เนี่ย โอ้โหมันขึ้นอีกแล้วเว้ยทุกคน เป็นไง ไม่แปลกใจแล้วนะครับว่าทำไมแม็กได้ปลาบึก เนี่ยปลาบึกอยู่ข้างหลังเราเลยเนี่ยอยากจะตีไปเหมือนกันแต่ตีไปคุณโดนแต่ตะข่าย มีตะข่ายจมขวางเราอยู่เนี่ยอยู่ข้างหลังเรา แม็กตกมาปีหนึ่งตัวปลาบึกไปทีเดียวใช่ไหม
ใช่พี่
บนยอดดอนนี่เลยฮะ
ครับ
วันนี้แหละจะเป็นอีกวันหนึ่ง
สวยพี่
อ๋อตีแค่นี้เนาะ เม็ดใหญ่เป็นไงเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่มาแม่ง9 ขีดมาอีกแล้วเว้ย เหมือนเดิมไอ้แม็กยังไงเนี่ยนั่นไงนั่นไงทั้งฝูงจริงๆด้วย แม็กแย่แล้ว อ้าวไอ้ที่คุยกันน่ะ ไหนเฮ้ยที่เราคุยกันไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า เฮ้ยตัวนี้ถึงโลแล้วเว้ยไม่9 ขีดแล้ว อ้าวเข้าสมอเลย อ้าวปลาโลนึงติดเชือกสมอไปเรียบร้อยแล้ว ถือว่าปล่อยมาแล้วกันนะครับ ยังไงยังไงอ่ะเอายังไงครับ 10 โลเราคุยกันไว้
เดี๋ยว <laughs> หามไส้ผมแล้วเนี่ย เข้าอีหลอบเดิมมันแล้ว
ไหนรอเป็นไง
ตำราเดิมอะไรเงี้ยเนี่ย
ฮะ
แล้วพี่เดี๋ยวปลาใหญ่เข้ามา ไปส่งลูกน้องมาป่วนก่อน
ปลาตัวที่เล็กที่สุด ตั้งแต่ทำไตมาตัวไหน
ตัวก่อนหน้านี้พี่
ตกลง2ตัวที่เล็กที่สุดในชีวิตทำไตมา มันเกิดขึ้นนะวันนี้
เกิดขึ้นพี่
แย่แล้วโดนฝูงมาแล้วเนี่ย เอาละครับเราสร้างตำนานใหม่ให้ไต่แล้วปกตินี้เป็นหมายปลาใหญ่นะปลาเล็กไม่เข้า แต่มันตัวใหญ่ขึ้นอยู่มันแค่ตัวเล็กอาจจะถูกใจกลิ่นหอมของเรา กลิ่นปางไผ่เขียวอาจจะหอมแต่เล็กจะชอบพิเศษ เดี๋ยวเราลองหนีดูแม็กบอกไม่ให้ตีฝั่งขวาเพราะมันลึกเราลองเดี๋ยวไม้เนี้ยลองตีไปลึกๆดูเผื่อไอ้แว้นตัวเนี้ยมันไม่อยู่ไม่อยากได้ปลาตัวเล็กเป็นอันดับ3เราได้1 2 3 1 2แล้วตั้งแต่แม็กทำทัวร์มานะครับ เดี๋ยวลองดูลองจิ้มไปทางขวาตรงนี้มันขึ้นใหญ่ๆดู เพื่อจะได้อะไรที่ไม่ใช่ปลาโลเดียวโอ้โหเมื่อกี้วัดมารู้เลยแม่งพวกเดียวกันเลยแก๊งเดียวกันเลยเนี่ย
น่าจะไซส์เดียวเลย <laughs> ปั่นปิวเลยอะ
กระสูบปะไอ้แม็ก
แก๊งหักหน้านี่ว่ะ <laughs> สงสัยจะไป8แล้วพี่เนี่ย
8 ขีด
8 ขีด
อันนี้หนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิมอีกพี่
ตั้งแต่ตกมาในชีวิตไหนเคยได้ไหมตัวเท่านี้
เนี่ยวันนี้ top form สุดแล้วพี่
เล็กสุดเลยไอ้นี่
เล็ก ผมไม่รู้จะพูดไงแล้วพี่ ถึงหรือเปล่า
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ปลา7 ขีดครับ จะดูกินเฟฟบอล ลูกเบลเลอร์
ใช่ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ อือหือ อือหือคอยตึงขึ้นมาหน่อยขึ้นน้ำไว้ตัวนี้ ต้องตีไกลตัวนี้ต้องตีไกล โอ้โหมันกินไกลเว้ย ตัวใกล้มันไม่อยู่ มันอยู่ไกล โอ้โหขึ้นน้ำตัวนี้ขึ้นน้ำเลย ขึ้นน้ำสูง มาแล้วเว้ย ไหนไปดูหน้าแม็กดิหันไปดูหน้าแม็กดิยิ้มเลยยิ้มได้เว้ยหัวเราะได้เว้ย โอ้โหกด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  โอ้โห น้ำใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหมทุกคน เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังนะ คนถามทำไมชอบเปิดเสียงจะได้รู้ไงว่าปลามันดึงหรือเปล่าเนี่ยมันนี่จะได้รู้ไงว่าปลามันดึง แล้วอัดคนเดียวแล้วคนอื่นไม่รู้มันได้โชว์แต่จะให้รู้ไงว่าปลามันกด รู้ตอนเนี้ยไต่มีความสุขกว่าคนโตอีกอะ ไอ้ไซส์นี้หรือเปล่า ที่เราเฝ้าหากัน เห็นไหมดึงลงดึงลง ตัวนี้กดดีมากอะ ไม่ขึ้นน้ำเลย กดอย่างเดียว โอ้โห เพื่อนรักรถถัง เพื่อนรักเมื่อวานเราเจอกัน ไซส์8ไซส์9ว่าตัวนี้ ขึ้นมา เป็นไง สวยงามดูเฟียบบอลเต็มปากโอ้ นะ ว้าวนู่นดูคนดีใจชูมือหน่อยชูมือหน่อย โอ้ สุดยอดสุดยอด ถ้าง่ายไปมันก็ไม่ใช่เราเซ่ ใช่ไหมถ้ามันง่ายเกินไป ตัวนี้ไซส์พอๆกับตัวเมื่อวานที่เราตกได้บนฝั่งเลยตัวนี้ต้องมี 8-9 โลอ่ะ เดี๋ยวปลาพักแป๊บหนึ่ง นี่ ฮะดูเฟียบบอลอันนี้อิเซม่านะครับอิเซม่าเบอร์12น่า12แหละ เนี่ยร้อยปากพอดีเลยเฟียบบอลใช้ไซส์ M มันก็ลอยพอดี นะครับตัวนี้ต้อง น่าจะ8โลละ นะ8โลได้ 7-8 โลนี่แหละเมื่อกี้บอก9อยู่เลย8โลต้องมี ใหญ่มาก อ้วนสู้ดีมากนะเพราะเราอยู่เหมือนเราอยู่ลอยอยู่กลางน้ำอ่ะปลามันก็กดได้ตลอดมันไม่เข้าตื้นไงมันมีพื้นที่มันว่ายแรงมันเยอะมากอ้วนมันก็กดกดกด โอ้โหสุดยอดเลย เฟียบเลยวันนี้ โอ้โห ยี่สกหน้าดินบนคายัก เย้
เป็นไงไต่แม็ก
มาแล้วจ้ะตัวแรก <laughs> นั่งหน้าแห้งมาตั้งนานครับเนี่ย
ทำอะไรครับ
ตกปลาพี่
ตกปลาสูตรใหม่แล้วครับ
สูตรใหม่ ตัวนี้ตะกร้อใหม่นะ กระชังล่วงน้ำเลยพี่
ร้อนไง
ปลาหนีเลย กระชังไม่คุ้มหรอกเอานั่นน่ะเกี่ยวเดี๋ยวก็โดน ไม่คุ้มหรอก ตัวเกี่ยวทำเป็นเบ็ดพวงดีกว่า มานัด
ทริปแรกลงน้ำพี่
เนี่ยสรุปแม่นอยู่ใต้ มันมาเว้ยมันมากินไก่จริงเว้ย มันมาเว้ย ทุกคนมันกินไก่จริงเว้ยดูอุ้ยขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นผิวน้ำเลยอ่ะ โอ้โหเสียงสนั่นหวั่นไหว โอ้โหมันดึงสายคันนู้นเลยอ่ะเพราะว่าปลามันดึงเรือเราเข้าไปอ่ะเฮ้ยมันย้อนกลับมาเว้ยทุกคน ย้อนกลับมาเว้ย โอ้โห แย่แล้วสวิงไม่มีแล้วครับตอนนี้ทุกคน ชวัดชวัดชวัด ตรงนี้เล็กกว่าเดิมกดกดกด ตอนนี้ สวิงไปอยู่ที่ไต่แล้วครับไต่เอาไปขังปลา ไต่เอาไปขังปลาอยู่ตอนนี้แล้วก็ยังงม กำลังงมอยู่ งมกระชัง ไต่ยังงมกระชังไม่เลิกนะไต่แม็ก ต้องปล่อยให้พี่ทับเล่นกับปลาตัวนี้ไปก่อน โอ้โห ตัวนี้ไม่เท่าตัวที่แล้วตัวนี้ประมาณสัก5 โลได้ นี่ โอ้โหเป็นไงดู เปียบเบาเต็มปาก เต็มปากเลย หน้าดินบนคายัก แล้วตกกันได้ เฮ้เฮ้เฮ้ มาแล้ว โอ้ติดปากล่างเลยดิเซฟบอล ตัวไม่ใหญ่นะครับอันนี้อ่างเก็บน้ำบางพระก็เหมือนอ่างเก็บน้ำที่ปิดนะครับตัวนี้มันเป็นปลายี่สกเทศนะยี่สกอินเดียที่ประมงมาปล่อยเยอะมากปล่อยปลาหลายชนิดเลยนะครับตัวนี้ก็ไม่มีผลอะไรเพราะมันเป็นอ่างเก็บน้ำปิดเป็นปลาที่ ทำมา เพื่อบริโภคนะครับนะมันเพาะง่ายก็ไม่มีผลอะไรแต่ถ้าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยก็มีผลนะไปแย่งที่อยู่ของปลาธรรมชาติในไทยแต่นี่บางพระนี่ ถ้าจากข้อมูลนะ ก็เป็นที่ที่ทุกคนมาหาปลาเพื่อทำกินนะครับก็ปล่อยให้มันเป็นประโยชน์ต่ออ่างเก็บน้ำที่นี่ไป วันนี้แม็กบอกตัวเดียวพอแล้ว วันนี้ให้แม็กเป็นตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้แม็กกำลังงมหากระชังอยู่ สวิงเอาไปใช้อยู่ตอนนี้สวิงเราใหญ่นะสวิงมาเฟีย ช่วยด้วยนมกะทิ มา นมกะทิ เล็งที่เรือ
งามพี่งามเลยแหละ
โอเคมาหมายใหม่ ลุ้นกัน อันนี้เป็นหมายที่แต่แม็กบอกว่ายังไม่ได้เล่นเลยปีนี้แต่ปาล์มขึ้นดีจัดเราทิ้งหมายที่ แม็กเคยมั่นใจเมื่อเช้า <laughs> ตอนนี้ไม่มั่นใจแล้วเพราะปลามัน เงียบอ่ะมันขึ้นตรงนี้เราเห็นขึ้นตรงไหนแล้วก็มานะครับมันขึ้นตรงนี้ ก็ น่าจะกินอยู่เราหวังนะหวังว่า เรามาลุ้นกัน 2-3 ชั่วโมงก่อนจะมืด เหนียวไก่ ข้าว ตอนบ่ายเรา อุ่นเนี่ยร้อนตลอดเลยเนี่ย ซื้อมาตั้งแต่6 โมงเช้านะแต่ร้อนเนี่ยร้อนตลอดเลย <laughs> ร้อนแดด น้ำ
น้ำ
เหนียวไก่เป็นไงลิ้นเหนียวไก่ ลิ้นเหนียวไก่ ลิ้นเหนียวไก่ ติดอะไรอ่ะ ติดเนินขึ้นมาแล้ว โอ้โหลอกกระพัง ติดแล้วเหมือนเป็นเนินเลยอ่ะ หลุดเปล่า หลุดเว้ย ไม่หลุดหลุดไหมไม่หลุดย้อนมา บอกแล้วมันขึ้นเป็นฝูงมันต้องกินสักตัวหนึ่งเลยแหละ มันต้องกินสักตัวหนึ่ง นี่ไซส์ยี่สกบางพระ โอ้โห อ่ะมาแล้วปลาโล นะมันจะเปิดเกมเหมือนหมายนู้นนะครับ หมายนู้นปลา9 ขีดอันนี้ได้ปลาโลแล้ว เดี๋ยวตัวใหญ่จะมา บอกแล้วมันขึ้นเยอะมันต้องมีตัวตีไม้แรกเลย มันใส่เลยอ่ะ เหนียวไก่ยัง คาปากเราอยู่เลย ปลาโลนะครับ ตามที่เราหาหรือเปล่า <laughs> เอานะมาปุ๊บก็โดนเลยนะเราเห็นมันขึ้นอ่ะก็ต้องมานะได้ปลาโลแล้วเดี๋ยวตัวใหญ่คงมา ไป
<laughs> หมายใหม่พี่ตัวเปิดหัวไง เดี๋ยวตัวใหญ่ก็มา แบบมาเช้าแหละ เลยพี่กลับหน่อย
ตรงนั้นไปก็ลึกนะไม่กิน ตรงนี้แหละ นี่ไง โอ้อันนี้เว้ยอันนี้เว้ยอันนี้ล่องเหมือนกันเป็นไงพูดเสร็จปุ๊บ มันปั๊บเลย มันปั๊บเลยตรงนี้มันขึ้นอยู่จริงด้วย นะ มันขึ้นอยู่จริงด้วย เป็นไงพูดไม่ได้ แซวไม่ได้เลย ทำไมมันเบาๆอย่างนี้ ว่ายตะแคงตะแคงอย่างเดียวเลย แต่ปลาใหญ่ขึ้นอยู่นะ9 ขีด เอาไปไหนวะ ไปไหนวะ อย่าบอกนะ โอ้โหเป็นไง อ่ะดูเฟียบบอล ดู
ไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนเลย
เฮ้ยวันนี้วันปลาโล บางพระปลาโล <laughs> ตกให้สนุก อย่างน้อยปลาก็กินเบ็ด ชอบพี่นูเบอร์ 08 มาก 05 08
แค่นี้แค่นี้ปากิ้งอุ้ยนี่ตัวใหญ่เฮ้ยนั่นจ่ายิงขึ้นน้ำเลยแค่นี้แค่นี้ปากิ้งอุ้ยนี่ตัวใหญ่เฮ้ยนั่นจ่ายิงขึ้นน้ำเลย ขึ้นน้ำเลยโอ้โหแดงจานที่เรารอบอกแล้วมันมาอุ้ยแตกเป็นฝูงเลยดูดิแตกเป็นฝูงเลย แตกเป็นฝูงเลยเฮ้ยมันย้อนมาแล้วเว้ยย้อนมาโอ้โหแต่ติดต่อนะเว้ยตัวนี้ <laughs> แม่งมาขึ้นเป็นฝูงเลย โอ้โห สายเว้ยติดสายเว้ยติดสายมาแล้วเว้ย ติดสายมาแล้วเว้ย ติดสายนู่นแล้วคุยขึ้นน้ำขึ้นน้ำดูดิขึ้นน้ำ <laughs> โอ้ย trophy ตัวนี้ trophy เลย ไม่ trophy ไม่ trophy ก็ต้องขึ้นมาแล้วล่ะ มันขึ้นมาแล้วล่ะ มันต้องขึ้นมาแล้วล่ะบอกแล้วว่าไม้นี่มันต้องกินมันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้วมันถึงเวลาแล้วโอ้ยเลี้ยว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 แม่งเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยวเว้ยทุกคนมันเลี้ยว มันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยว มันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยวได้ นี่แหละตัวนี้แหละ อุ้ยดูมันกดดูมันกด เปิดเสียงเพื่อความเร้าใจหน่อยเว้ยโอ้โหเป็นไงนี่โอ้ยเป็นไงไม่อ่อยไม้ไม่อ่อยไม้ไม่อ่อยเป็นไง ไม้ไม่ต้องอ่อย อุ้ย ติดเบ็ดบนด้วยเว้ย เบ็ดบนด้วยเว้ย เบ็ดบนเว้ย เบ็ดบนเว้ย โอ้โหลองกินหมาเห่าเลยหมาเห่าเลย โอ้ย มาเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ยโอ้โห โอ้โห บอกแล้วมันต้องมา หมาเห่าหมาเห่าโอ้โห น้ำกระจายน้ำกระจายกว้างไว้นะกว้างไว้นะกล้องกว้างไว้นะ น้ำกระจาย น้ำกระจายน้ำกระจายโอ้โห น้ำกระจาย เฮ้ยกลับบ้าน ได้กลับบ้านแล้วเว้ยไงบอกแล้วไหมเนี่ยมันต้องกินความถังเราความถังความถังเรียกมันมาเป็นไงบางพระหมายคายักหมายไม่อ่อยเต็มปากเลยไตพูดมาสิหมายนี่ไง
หมายไม่ต้องอ่อยครับตัวเนี้ย
โอ้เป็นไงชี้ไปตรงนั้นกัน
<laughs> ใกล้ใกล้ใกล้ได้กลับบ้านแล้วพี่ตัวเนี้ย
มา ปกติก็กลับบ้านแต่เที่ยงใช่ไหม
ใช่พี่ปกติกลับบ้านไว วันนี้ไม่รู้
วันนี้มันยาก
เพราะอะไรจริงๆพี่ยอมจำนนเลยถ้าเหยื่อไม่เจ๋งจริงนี่ผมว่าน่าจะหยาบกว่านี้นะเนี่ย
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงตามคำขอบอกไปตรงนู้นกันปลามันขึ้นไหนเราไปงั้นอย่าฝืนปลามันขึ้นต้องไปหามันเราได้เว้ยดูปิดเกม 5:30 กลับบ้านอู้เลิกเลิกเลิก โอ้โหดู ทุกคน โหยในที่สุดนะครับเราก็ได้มานะ เฝ้าทั้งวันอะเฝ้าทั้งวันจนได้มายี่สกนี่ตัวนี้ไซส์5ไซส์6คือตอนแรกแม็กพามาหมายที่แม็กตกประจำอะ ได้ไปแล้วนะครับตัวใหญ่แล้วตัวเล็กมันเข้ากวนแล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยปลามันขึ้นตรงนั้นเยอะมากเลยเราอยากจะเสี่ยงดูพอเสี่ยงเราก็ลุ้นใช่ว่าเราจะทิ้งหมายนี้ไปแล้วไปหมายนู้นมันจะดีกว่าไหมแต่ในที่สุดนะตัวเล็กมันเข้ากวนแล้วเราคิดว่าเราหมดหวังแล้วคว่ำถังไปแล้วนะแล้วยังได้มานะได้มาถือว่าตัวนี้สุดเลยสู้สนุกมากนะขึ้นผิวน้ำไม่กดลงข้างล่างนะ คิดว่าตอนแรกคิดว่ามันย้อนจะหลุดแล้วหลุดไม่หลุดนะครับเนี่ย เฟียบอลเต็มปากเฟียบอลเอ็มอิเซม่า นะครับเบอร์11มัสตาร์ดนะฮะมันทำให้เฟียบอลมันลอยแสดงว่าปลามันกินแบบเบ็ดลอยสูงหน่อยนึงนะครับ นะตัวนี้ ถือว่าประทับใจมากนะตัวนี้ที่มาวันนี้นะครับเพราะว่าเราเฝ้ารอทั้งวัน นะที่จะได้ตัวใหญ่นะปกติมาที่นี่เขาบอกว่ามันกินค่อนข้างดีนะครับแต่ก็แล้วแต่วันด้วยเนี่ยเดี๋ยวบอกแล้วแต่วันด้วยเพราะว่าอย่างเมื่อวานน่ะ2 วันที่เราเฝ้าอยู่หมายหน้าดินตรงฝั่งนู้นนะครับมันก็ไม่ค่อยดีนะวันนี้มาก็ช้าๆนะแล้วแต่วันด้วย นะหน้าดินก็เป็นอย่างนี้แหละ บางทีธรรมชาติก็ให้บางทีธรรมชาติก็ไม่ให้แต่วันนี้สุดท้ายแสงมาตกปลาด้วยคายัคที่อ่างบางพระ สำเร็จแล้วสุดยอดเลย นะ ตัวนี้สร้างความประทับใจให้มากก็จะปล่อยไปนะครับเพราะว่า เราได้เป็นตัวหนึ่งแล้วแม็กได้แล้วนะครับแม็กขอเอากลับไปตัวหนึ่งแต่ตัวนี้ขอเป็นความประทับใจกลับมาคราวหน้าได้ใหญ่ๆอีกนะ โอ้ สุดยอด ไม่มีอะไรจะพูดแล้วว่าวันนี้สุดยอดจริงๆนะมานั่งตากแดดร้อนจริงๆสุดยอดอันนี้ไปเดี๋ยวเราพายคายักกลับนะครับก็สักพักหนึ่งเลยอ่ะจะมืดแล้วแสงหมด <sighs> ก็ ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะหมายหน้าดินวันนี้เดี๋ยวหลังต้องเอาคายักมาตกอย่างนี้อีกมันสนุกนะมันได้อารมณ์ ได้พายเรือด้วยนะครับ แล้วเจอกันคราวหน้านะครับอยากจะกลับมาอีกอ่างบางพระเพราะมันมีอะไรหลายอย่างให้เราค้นหานะยี่สกใหญ่ก็ยังมีอีกวันนี้ไม่ฮอตเท่าที่ไต่แม็กบอกว่าปกติมันฮอตยิ่งกว่านี้พี่ทับนะคราวหน้าเดี๋ยวกลับมาใหม่นะวันนี้ฝากด้วย Racing Com Wild Game นะ แล้วเจอกัน ไป สุด